ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาแนะนำ คุณประโยชน์ของ ปั้นจั่นมือผ่าไม้นะครับรุ่น TL1 นะครับ ปั้นจั่นมือรุ่นนี้ บ่เพียงว่าสิ ผ่าฟืนได้อย่างเดียวผ่าไม้ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า แผ่นใบมีดเนี่ยมันใหญ่นะครับ กว้างถึง4 นิ้วนะครับแล้วก็ยาวนะครับยาวถึง10 กว่านิ้วนะครับ แล้วที่นี่ผมจะบอกว่ามันมีคุณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเกษตรนะครับ แล้วผมก็สร้างงานมาได้พอดีเหมาะนะครับแข็งแรง ต่อด้ามให้พอดีเหมาะเม็ดกว่าพอดีนะครับ สำหรับการเกษตรนะครับ หรือเพื่อนๆสิเอาไปหาหน่อไม้ในป่าก็พอดีครับนั่งยองๆแบบนี้ แล้วก็ ซัวแบบนี้นะครับ ใส่กอหน่อไม้พอดีนะครับน้ำหนักทิ่มลงก็พอดีนะครับบ่ถึงกับหนักหลายนะครับแล้วก็แรง โน้มก็พอดีนะครับ สับหน่อไม้นะครับ สับหน่อกล้วยปลูก นะครับ สิเอาไป ผ่าบักพร้าวผ่าหยังก็สะดวกสบายครับเขาแยกออกมาทำงานอย่างอื่นได้นะครับนี่ นะครับ บ่จำเป็นต้องเอาไปผ่าไม้อย่างเดียว สามารถเป็นเสียมนะครับ เป็นเสียมสับ สามารถขุด ในที่ว่ามันมีหินได้นะครับเพราะว่าสร้างความแข็งแรงนะครับแล้วก็สร้างความหนัก นะครับขุดหลุมได้นะครับ อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ผมมารีวิวในชุดนี้นะครับ แล้วก็ราคาขายก็ บ่ถึงกับว่าแพงนะครับสามารถจับต้องได้แต่ว่าคุณประโยชน์นะครับ ในหลายด้านจริงๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปลองใส่กันครับเฮ็ดใส่กันหรือว่าซื้อๆจากผมก็บ่แพงนะครับ 2,700 เท่านั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สิได้ทั้ง เสียม ได้ทั้งจอบ ได้ทั้งเครื่องผ่าไม้ ได้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วแต่เพื่อนสิเอาไปเฮ็ดงานนะครับแยกออกมานะครับเขาสิเป็น อุปกรณ์ที่ว่ามหัศจรรย์นะครับ สามารถสร้างงานให้เพื่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวผมสิรีวิวในการ แซะหญ้า นะครับ หรือว่าขุดหลุมนะครับหรือว่า แต่ว่าหน่อไม้บ่มีนะครับถ้ามีหน่อไม้ผมก็สิ แซะให้เบิ่งนะครับอันนี้ผมสิขุดหลุมให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ดินแข็งๆนะครับแต่ว่าฝนตกมามันก็นิ่มแน่นะครับ มีหินแน่จังหน่อยผมสิขุดให้เบิ่งนะครับว่า ของประสิทธิภาพ เพราะว่าใบมันใหญ่นะครับสามารถแทนเสียมได้แล้วก็น้ำหนักพอดีนะครับบ่ยาวเกินไป นะครับเห็นบ่ ครับเนี่ย น้ำหนักถิ่มลงพอดีเลยครับนี่ เหมาะเลยครับ ผมว่าเสียมก็ยังเบานะครับแต่ว่าอันนี้พอดีนะครับ งัด เราเพื่อนๆก็งัดไปเลยนะครับบ่ต้องย่านว่าคดนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กเท่านะครับ แข็งแรงนะครับเนี่ย ขุดได้พวแป๊บเดียวนะครับ นะครับนี่ ใส่งานได้อเนกประสงค์จริงๆครับ คุณประโยชน์นะครับ 2,700 บาทนะครับไม่แพงเลยนะครับ เพื่อนๆจะสามารถ ใส่งานได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผม สิไปรีวิวเรื่องเกี่ยวกับแสหญ้าให้เบิ่งนะครับ โอ้โทษนะครับกินข้าวมาไหม ขอโทษเลยล่ะนี่นะครับ กอหญ้าที่ว่ามัน มีก้อนหินนะครับ สบายครับ นะครับสบาย บ่ต้องย่านว่ามัน เบิ่นมันบินมันอย่างนะครับเพราะว่า ใบมีดแข็งแรงนะครับ นะครับเนี่ย นะครับ โอ้ใครออกกำลังกายนี่ สบายนะครับ นี่ครับอันนี้คือแสหญ้านะครับ นะครับ ถ้าเฮาหาหน่อไม้ เฮายืนห่างๆนะครับ สมมุติว่าเป็นกอหน่อไม้นะครับ ชั่ว ชั่วเข้าไปเลย นะครับ สบายครับ แล้วก็น้ำหนักถิ่มลงดี อ่ะ เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับ บ่เพียงว่าสิใส่แต่ผ้าไม้อย่างเดียวนะครับ สามารถดัดแปลงไปเป็นพวกเครื่องมือการเกษตร นะครับ ซื้อหนึ่ง สามารถเฮ็ดงานได้เป็น 2 in 1 นะครับ โอ้ นี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ